ตลาดยามเย็นเราก็มาซื้อผักนะครับเพื่อนๆ แล้วเราก็ต้องมาเดินดูก่อนนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ มะนาว8 บาท กินมากมายนะครับเพื่อน มีอย่างด้วยนะครับ ปลาขาวก็มีหลากหลาย คาเฟ่หลายอย่างนะครับ ชิมปิ้ง วันนี้มีไก่วันนี้ไก่บ้างมาแล้วปกติไม่มาวันนี้มาแล้วครับ
เหนียวนะคะเป็นไก่หนึ่งไก่สาม
วันนี้เป็นไก่บ้านนะครับเพื่อนตัวละ120นะครับ ยาด้วย มีปลาร้าครับตำปลาร้า ก็ซุปหน่อไม้นะครับ ไก่ต้มใบมะขาม หมูสับ
ต้องสะอาด เพราะว่าเราสิไปบ่รอดเพราะว่ายุงมัน
บอลหลอดแล้วเด้บอลหลอดแล้วเด้ อันนี้ก็กุ้งเผานะครับกุ้งเผาซุโซ200 บาท หอยแมงภู่ก็มานะครับ กินเยอะๆยามเย็น ไม่ต้องทำอะไรครับทุกวันนี้ ก็มานะครับ ทุกอย่างเลย ขายดีตลอดนะครับเจ้านี้เพื่อนๆ ชาก็มาขายนะครับ บะหมี่จตุภูมิ น่ารักเหลือเกิน